สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Sendai Play Together แล้ววันนี้ Sendai ก็จะพาเพื่อนๆมาทำอะไรรู้ไหมครับ มาทำ limeade นะครับ limeade คือ น้ำคือ lime ที่เอามาทำเหมือนละ lemonade แต่ Sendai ไม่มีเลมอนเยอะครับ เพราะ Sendai มีเลมอนอันเดียว อันนี้คือเลมอนนะครับ เลมอนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้ว lime นี่ Sendai เอา มาจากไหนรู้ไหมครับ เพื่อนบ้านเขาเอามาให้ แล้วเขาใจดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่ามะนาวมีประโยชน์อย่างไร มะนาวก็ จะมีอย่างแรกเลยเยอะที่สุดเลยนะครับทายสิครับว่าอะไร ก็ รู้แล้วครับ ก็คือ วิตามินซีครับ สูงมากครับ สูงมากเลยครับ แล้วมันเปรี้ยวมากเลยครับ แล้วมันต้านอนุมูลอิสระด้วยครับทำให้ไม่เป็นหวัด ทีนี้เรามาดู วัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบก็จะมี มะนาวที่ปอกแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีเครื่องคั้นนะครับ ใหญ่มากเลยครับ แล้วก็มี อันนี้นะครับ เอาไว้ปอกนะครับ แต่ปอกเสร็จแล้วไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอาไว้ตวงน้ำผึ้งนะครับ กับตวงอันนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ตวงมะนาวนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ อันนี้ก็คือโถเอาไว้ใส่นะครับ โถเอาไว้ใส่น้ำผึ้ง มาผสมกับ น้ำมะนาวนะครับ แล้วเวลา เราทำเราก็จะเท เอาอันเนี้ยใส่ลงไปในรูนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ รองให้น้ำเปิดอย่างนี้นะครับเนี่ย เปิดไม่ได้ครับ นี่เปิดแล้วก็น้ำมันจะไหลออกมานะครับ แล้วก็พอมันเต็มนี่ก็จะเอามาใส่นี่มาผสมในนี้นะครับ กับ น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยว มาทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเลย เปิดเครื่องก่อนเลยครับ นะครับ แล้ว Sendai ก็จะใส่แล้วนะครับ ดูสิครับ มันไม่ลงรูเลยสักทีเลยครับ โอ้ แล้วก็ใส่ต่อเลยครับ มีครับ นั่นแหละ แล้วก็ใส่ลงไปอีกครับ โอ้ น้ำออกปรี๊เลยค่ะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอีกครับ โอ้ แล้วใส่ลงไปอีกครับ แต่ต้องรอหน่อยครับ ลูกนี้ช้าหน่อย ใส่เลย นะครับ นะครับ โอ้ น้ำเยอะมากเลยครับ อุ้ย ลูกนี้ใหญ่เกินนะครับ หอมมากเลยครับ หอมมากเลยครับ สดชื่นมากเลยครับ แต่บางลูกก็ใส่ไม่ได้นะครับ มันลูกใหญ่เกิน โอ้ กากออกมาเต็มเลยครับ นี่ครับ โอ้ไปหยิบลูกใหญ่อีกแล้วครับ นั่นไงโดนละ ใส่ต่อนะครับ ให้น้ำมันเต็มก่อน โอ้ยหยิบลูกใหญ่อีกแล้วครับ เนี่ยดูสิครับ น้ำเยอะมาก จะได้ว่าพอแล้วนะครับ เพราะเยอะเกิน เดี๋ยวมัน ร้นไอ้นี่นะครับ เดี๋ยว Sendai ปิดก่อนนะครับ โอ้ยรอไอ้ลูกนี้ก่อนนะครับ โอเค เอาออกแล้วนะครับ โอ้ น้ำเยอะ เดี๋ยว Sendai ใส่ก่อนนะครับ โอ้เยอะมากเลยนะครับ น้ำแล้วก็เทเปิดต่อนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ใส่น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยว Sendai ดูก่อนนะครับ ว่ามันทำยังไง มันเปิดยังไง ได้แล้วครับ อันนี้น้ำผึ้งที่มันเพิ่งจะเปิดเลยนะครับ เดี๋ยว Sendai ดูก่อนนะครับว่าได้ยัง ยังไม่ได้เทอีก ประมาณนี้นะครับ พอแล้ว Sendai ชอบหวานน้อยๆนะครับ ถ้าหวานเจี๊ยบมันจะหวานเกินไป แล้ว Sendai กินไม่ลงครับ Sendai มาใส่แล้วนะครับ ใส่ก็เลย อู้สีเหลืองเลยนะครับ ดูข้างล่างเลยครับ โอ้ ออกมาเป็นอย่างนี้เลย เหนียวมากนะครับ แล้วก็คนเลยครับ แล้วทีนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวฉันได้ลองชิมดูนะครับ อร่อยมากเลยครับ ทีนี้เราก็จะได้น้ำ limeade นะครับ แล้ว limeade นี่เพื่อนๆลองเอาไปทำดูบ้างนะครับ มันต้านโควิดด้วยนะครับ แล้วก็มีอร่อยด้วยครับ สดชื่นนะครับ ถ้าจะให้มันอร่อยกว่านี้ ก็ไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นหรือก็ใช้น้ำแข็งใส่นะครับ แล้วมัน ถ้าไปใส่น้ำแข็ง หวานสดชื่นกว่านี้อีกครับ Sendai ขอไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย